ทุกข์มากเลยทำสิ่งที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตรู้สึกแย่และอับอายมากทำอย่างไรดี พัฒนาตัวเองอย่าไปติดกับอดีตที่ผิดพลาด เริ่มต้นใหม่ตั้งใจประคับประคองตัวเองสร้างบุญเยอะๆทำความดีต่อไป ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดนะ เราก็อย่าหวั่นไหวและก็อย่าไปจมกับความผิดพลาดตรงนั้น ตั้งหน้าตั้งตาแก้ไขตัวเอง แสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเราก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะไม่ใช่ว่าเราผิดแล้วพลาดแล้วก็ไม่ปรับปรุงตัวเอง ทุกอย่างก็ต้องอาศัยเวลานะโยมเนาะมันไม่ได้จะกลับจากร้ายเป็นดีภายในไม่กี่วันหรอก เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมีผลตามมานะ ผลอย่างแรกก็คือความไม่เข้าใจหรือว่าความที่คนอื่นเขาอาจจะมองไม่ดีกับเรา ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเราก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองทำบุญเยอะๆ ทุกอย่างที่ทำออกไปต้องเป็นไปในทางที่ดีนะฮะ